นี่ครับ ผึ้งออกมาเยี่ยวนะครับ กำลังออกไปเยี่ยวนะครับ อากาศแบบนี้นะครับ ถ้าจะเขย่าเลยก็ได้มั้ง คิดว่ามันไม่ต่อยหรอกมั้ง มั้งนะ เขย่านะครับ นี่ครับ ช่วงจังหวะเขาออกไปเยี่ยวนะครับ ไม่ต่อยนะครับ ผมยังไม่โดนต่อยเลยนะครับ ไม่ได้พ่นควันด้วยนะครับ ของจริงนะครับ ไม่หลอกนะครับ เคาะกันเลย จังหวะนี้ ถือมือหนึ่ง เคาะมือหนึ่งนะครับ ยากจัง นี่ครับ เราขโมยกันเห็นๆเลยครับ ขโมยรังผึ้งกันเห็นๆเลยนะครับ นี่ ได้มาแล้วนะครับ ก็เริ่มมาตามที่หูวิวีวิวีนะครับ แต่ว่าไม่ได้ต่อยนะครับ สวยงามครับ ขโมยมาแบบไม่ต้องใช้ควันนะครับ ไปครับ ไปดีกว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะครับ ออกหาผึ้งอีกแล้วครับ วันนี้มาอยุธยานะครับ วิ่งเข้ามาเอ่อบ่อทรายทางอยุธยานี่นะครับ แล้วก็เจอผึ้งแล้วนะครับ หนึ่งรัง นี่กำลังบินเลย ตัวกำลังบินเต็มๆเลยครับ ไปดูกัน นี่ครับผึ้งออกมาเยี่ยวนะครับ กำลังออกไปเยี่ยวนะครับ อากาศแบบนี้นะครับ ถ้าจะเขย่าเลยก็ได้มั้ง คิดว่ามันไม่ต่อยหรอกมั้ง มั้งนะ เขย่านะครับ นี่ครับ ช่วงจังหวะเขาออกไปเยี่ยวนะครับ ไม่ต่อยนะครับผมยังไม่โดนต่อยเลยนะครับ ไม่ได้พ่นควันด้วยนะครับ ของจริงนะครับ ไม่หลอกนะครับ เคาะกันเลย จังหวะนี้ ถือมือหนึ่ง เคาะมือหนึ่งนะครับ ยากจัง นี่ครับเราขโมยกันเห็นๆเลยครับ ขโมยรังผึ้งกันเห็นๆเลยนะครับนี่ ได้มาแล้วนะครับ ก็เริ่มมาตามที่หูวิวีวิวีนะครับแต่ว่าไม่ได้ต่อยนะครับ สวยงามครับ ขโมยมาแบบไม่ต้องใช้ควันนะครับ ไปครับ ไปดีกว่า ตอนนี้หลังจากตีรังเมื่อกี้มานะครับ เราเข้ามาในบ่อทรายนะครับ บ่อทรายเก่านะครับ เจออีกหนึ่งรังนะครับ อยู่ข้างบนนู้นนะครับ เมื่อกี้ขโมยมันมาแล้วทีหนึ่ง รอบนี้น่าจะโดนนะครับ ถ้าขโมยมันอีก ดูให้ทั่วกันครับเพื่อเจออีกครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่า เขย่ารอบนี้จะโดนไหม ต้องลองครับต้องลอง ต่อยนะครับ บินมา แบบว่า ตกใจนะครับ ลองเขย่าดูนะครับอันนี้ ยังต่อยอยู่ที่นิ้วนะครับอันนี้รังนี้ นี่ครับ ไม่ได้โกหกนะครับ บางรังก็ดุบางรังก็ไม่ดุนะครับ อันนี้เขาตกใจแล้วบินลงมานะครับ แล้วก็ มาปักที่นิ้วเลย โอเคครับเดี๋ยวขอทำการตัดก่อนนะครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ในเมื่อโดนต่อยไปสองทีแล้วก็บุหรี่ก็ไม่ต้องนะครับ เช่นเคยนะครับขโมยมันมานะครับ เราชอบขโมยแบบไม่ต้องใช้ควันนะครับ เพราะผมก็เขย่าให้เห็นเห็นนะครับโดนต่อยก็บอกต่อยนะครับ ตอนนี้โดนไป สองทีเพราะว่ามันบิน ลงมาแล้วมันก็ปักเลยนะครับมันไม่ได้บินมาต่อยนะครับ ตกใจนะครับ นี่ โดนสองทีดั้งทีหนึ่งแล้วก็นิ้วแต่ไม่ได้เจ็บเพราะมันบินลงมาปักเฉยๆนะครับขอพูดกันครับ ตอนนี้ก็เจออีกหนึ่งรังนะครับ เข้าในบ่อทรายนะครับ รอบนี้ต้องใช้บุหรี่นะครับ ต้นคำเทศนะครับ เพราะว่าผมมีกลิ่นไปแล้วนะครับ มีกลิ่นจากรังเมื่อกี้นะครับเพราะว่า มันหล่นมาทั้งก้อนเลยครับแล้วมาใส่ที่หน้านะครับ แล้วก็ ฮะ นนอีกรังเหรอ อ่ะตอนนี้แม่บ้านเจอนะครับ ใหญ่ไหม เดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวค่อยมาตีรังนี้ครับ โอ้ก็ ไม่ใหญ่นะครับ พอจะได้นะครับ รังกำลังดีนะครับ นี่ครับนี่หนึ่งรังนะครับ นี่ผมก็เขย่าได้เลยนะเนี่ยไปปล่อยไว้ก่อน ไปเอาต้นมะขามเทศกันครับ ผมต้องตัดกิ่งไม้เพื่อที่จะ ต่อบุหรี่นะครับ ต่อบุหรี่ขึ้นไป เพราะว่ามันโต้ลมนะครับ ขอตัดกิ่งไม้สักแป๊บนึงครับ ในบ้านผมอยู่นู่นนะข้างล่างนู่นนะครับ เดินดุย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 ไปนู่นนะครับ หลังนี้ผมจุดบุหรี่แล้วนะครับเดี๋ยวจะ เอาบุหรี่ติดปลายไม้ครับ สักครู่นะครับ ผมว่าผมเดินไปเอาเลื่อยดีกว่า ใช้เลื่อยดีกว่า ขี้เกียจปีนนะครับต้น ต้นมันเล็กนะครับ เลื่อยเลยเลื่อยเลย เลื่อยให้เอลงมาก็พอนะครับ เอาเลื่อยครับ ได้แล้ว งูก็เยอะนะครับที่นี่ ระแวงอยู่นะครับ ลมควันต่อกันอีกหน่อยนึงครับลมมันแรงนะครับ นี่ครับต่อไม้ไว้แล้วนะครับ โอเคขอลุย ใต้ต้นเพื่อที่จะ ใช้เลื่อยเลื่อยนะครับ ตัดกิ่ง เจอเปล่า เจออีกไหม แม่บ้านเจอแค่รังนั้นรังเดียวนะครับ ยังไม่เจอเพิ่มนะครับ ขอเลื่อยแล้วครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับเลื่อย ช่วยอยู่เฉย โอ้ยแค่นี้ก็เมื่อยเหลือเกิน เลื่อยก็คมคม อ่าเรียบร้อยเอลงมาแล้วนะครับ ถึงจุดหมายครับถึงจุดหมาย รีบตัดครับ เดี๋ยว รังมัน หักนะครับเดี๋ยวแขวนไม่ได้ โอเคครับนี่นะครับได้แล้วนะครับ ไปตีรังต่อไปครับ อ่าตอนนี้ก็ ขึ้นมาตัดรังนี้กันนะครับ รังที่แม่บ้านเจอนะครับ ขึ้นมือเดียวนะครับนี่นะครับ เราได้กินควันจากรังที่แล้วนะครับรังเมื่อกี้เนี่ย นี่นะครับ ขอตัดกันครับ อยู่กิ่งไหนไม่รู้ กิ่งเล็กนี้หักเลย มีน้ำเปล่า มีน้ำหรือเปล่า หักมาท่าแล้วอ๋อมีใช้ได้ แจ๋ว นี่นะครับ ลมก็ ลมก็พัด นี่นะครับ มีน้ำนะครับโอเค ไปหาต่อ ตอนนี้ก็หลังนี้ผูกไม่ได้นะครับไม้อ่อนนะครับพอผูกแล้ว มันฉีกตรงหัวคอนนี่นะครับ
ดี มันจะถูกให้ทำให้ลื่นก็แล้ว ลื่นปืน
สรุปแว่ ต้องเอาไป ขูดใส่กล่องนะครับ ขูดใส่กล่องกันดีฟ้า ตอนนี้ก็เจออีกหนึ่งรังนะครับ ไม่รู้ว่าแม่บ้านผมเจอไว้ก่อนหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะไม่เจอนะ นู่นครับ หลังมาเริ่มเลยนะครับ ออกไปเยี่ยวพอดีนะครับผมเห็นบินแวบๆนะครับ นู่นนะครับ ใหญ่อยู่นะครับ ขอตัดไม้ ต่อ เอ่อ บุหรี่ขึ้นไป ลมควันก่อนนะครับ หาไม้แป๊บครับ ตอนนี้ผมก็ ต้องใช้เลื่อยนะครับ ต้องใช้เลื่อยนะครับ เลื่อยมันลงมานะครับ นี่นะต้นเล็ก แต่ผมเจอ ยูคาทำไมมัน กิ่งมันออกทิ่มอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ กิ่งมันออกทิ่มมานะครับ ดูนะครับ ปกติกิ่งมันจะต้องเอ่อ ขึ้นบนนะครับ หงายขึ้นบนครับ นี่นะครับแต่นี้กิ่งทิ่มลงข้างล่างนะครับ แล้วก็งอแปลกๆนะครับ ไม่รู้เป็นของดีอะไรหรือเปล่านะครับแต่ผมไม่เอาไปนะครับ ขอตัดก่อนนะครับ นี่ก็ได้ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ มาเขย่ากันครับมาดูน้ำกันครับ นี่ น้ำไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ มีครับใช้ได้ ไปครับไปหารังอื่นกันต่อนะครับ ในบ้านผมขี่รถออกจากตรงนี้ก็เจอเลยนะครับไม่ได้เดินมานะ
นั่นแหละจ้อยเดียว
โน่นครับ เห็นน้ำดำนั่นนะครับ เอานะครับเพราะว่าในนี้มีน้ำนะครับ แล้วก็ตรงไหนรังนะ
หาอย่างนี้ก็จ้อยเหมือนกันนะ
นี่เหรอ
นั่นน่ะไม่เรียนดูตาดำ
อ๋อโอ้ยนั่นใหญ่กว่า มีตรงโน้นรังหนึ่งนะครับ จะเห็นไหมเนี่ย
ดูบนนี้มันเตี้ยแต่ถ้าลงไปแล้ว
นี่ดำๆนั่นนะครับ
มันสูง
เดี๋ยวค่อยไปครับเอารังนี้ก่อน เอารังโน้นก่อนดีกว่า
น้ำก่อนนะ
เอารังโน้นก่อนดีกว่าครับเอารังล่างก่อนนะครับ โอ้ย
ไม่ลงไปไง
ก็เนี่ยก็เดินลง หนูก็อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องไม่ต้อง นี่ครับ กำลังบินไปเยี่ยวเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็จะเขย่าไปเลย นี่ผมอยู่ใต้ลมนะครับเนี่ยผมอยู่โคนต้นนะครับเหนือลมลมพัดมาทางนี้นะครับ กำลังบินออกเยี่ยวเลยนะครับเขย่าครับ เขย่าดูมีน้ำป่ะไม่รู้ ก็พอมีนะครับพอมีน้ำอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะโน้มลงมานะครับแต่มือเดียวผมโน้มไม่ได้นะครับ โอเคครับเขย่ากันเห็นๆนะครับ นี่ไม่ได้พ่นนะครับ เขย่าเลย โอเคครับขอตัดก่อนครับ ตอนนี้ผมก็เอาลงมาแล้วนะครับมีน้ำหน่อยนะครับทีแรกเห็นอย่างนี้นะครับนึกว่า ปิด ตาหมดนะครับ เพราะมันอยู่สูงนะครับ ก็ ยังดีครับพอมีหน่อยนึง เอาใส่กล่องได้ครับเอาน้ำใส่กล่องได้ ผมก็เขี่ยหญ้าลงมานะครับไม่ได้ใช้ควันนะครับ บินออกไปเยี่ยวนี้ผมชอบ มันเขย่าง่ายดี เดี๋ยวให้แม่บ้านเอาไปใส่กล่องนะครับ กินซะ
ไม่กิน
<laughs>
แต่ที่กินหลายอย่างนะเอง
ใส่นั่นเลย ทำได้ป่ะ เดี๋ยวมาดูรังนี้ครับ จะเขย่าต่อเลย เขเขย่าต่อแล้วนะ โอ้หลังนี้สวยกว่านะครับ เดี๋ยวขอขึ้นไปตัดก่อนนะครับ เขย่าไปแล้ว โน่นนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เขย่าลงมานะครับ ไม่ได้ใช้ควันนะครับ แจ๋ว
จะไปมาก็
แม่บ้านผมเจออีกแล้วนะครับ แล้วผมจะขึ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป โน่นนะครับ และลมอย่างนี้ด้วยครับ อยู่คาด้วยครับรู้เรื่อง ดูก่อนนะครับว่าเกาะกิ่งไหนครับ อ่า ตัดต้นเลยครับอย่างนี้ ตัดต้นนะครับ นี่ครับอยู่ต้นที่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเลื่อยเลยครับ เลื่อยดิบๆโอเคครับขอจัดการก่อน นู่นนะครับ หัวเบลอเลย ตอนนี้ผมก็ ตัดต้นลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ดุพอสมควรนะครับ นี่นะครับลงมาแล้วนะครับ โอเคครับขอตัดก่อนนะครับแต่ไม่ผมยังไม่โดนต่อยนะครับ แต่ดุอยู่นะครับ ขอตัดก่อนนะครับ อ่าครับจากตัดดิบๆกันลงมาเมื่อกี้นะครับโดนต่อย สามทีนะครับแม่บ้านโดนนักแข้งมาทีนะครับเพราะมันสูงนะครับ
แม่บ้านเจออีกแล้ว
แล้วก็แม่บ้านเจออีกหนึ่งรังนะครับ นี่
วันนี้แม่บ้านแจ็คพอตนะเนี่ยวันนี้
แม่บ้านเจอเยอะมากครับ
ปีใหม่ ก็เจอเยอะอยู่แล้วก็ที่บ้านเป็นคนสี่
นี่นะครับ
เจาะแปลกๆอ่ะ
จะให้ดู เหมือนมันรังมันขาดแหว่งเลย นี่นะครับ เจ๋วเลย เหี้ยกระโดด ไม่ใช่ นี่นะครับเดี๋ยวขอต่อไม้เอาไม้ต่อบุหรี่ขึ้นไปลมควันกันนะครับ อ่านี่นะครับ ลักษณะนี้ครับน้ำน่าจะเยอะนะครับเพราะว่ารังมันขาดไปนะครับแล้วก็ เขาทำนางพญาเพียบเลยนะครับ พญาไข่ไปเต็มเลย นะครับหลอดนางพญาอยู่ใต้นะครับแหลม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 นั่นนะครับ ขอตัดก่อนนะครับ อ่านี่นะครับได้ลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเขย่าดูน้ำนะครับยังไม่เห็นน้ำเลยนะครับว่าเป็นยังไง แม่บ้านผม แม่บ้านผมเจออีกรังหนึ่งนะครับ โอ้โห เสียดายครับหนอนผีเสื้อกลางคืนเล่นเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปาดรังแล้วหนีบไว้นะครับ ว่าต้องเอาหนอนผีเสื้อออกนะครับ เสียดายครับ โอเคเดี๋ยวขอทำการตัดแล้วก็ แต่งไม้ให้ดีครับแล้วก็มาแขวนไว้นะครับ เอาน้ำขูดครับรังนี้
จอง
นู่นครับหนึ่งหนึ่งรังนะครับแต่ว่า ไม่เอาครับรังนี้ ต้นใหญ่เกินนะครับเลี้ยวเลื้อยเลื่อยไม่ไหวนะครับ <laughs> ปีนก็ยากนะครับดูแล้วลมแรงด้วยครับไม่เอาดีกว่าครับปล่อยไว้ ทำพันธุ์ต่อไปครับ อ่ะตอนนี้ แบตเหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะประหยัดแบตให้เยอะที่สุดนะครับ เจออีกหนึ่งรังนะครับ โอ้หลังนี้สวยครับ น้ำสวยอยู่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เจอเท่านี้ก็เอานะคะ
อาจจะไม่สวยมากนะครับแต่ก็ จะได้ครับ อันนี้เกาะมายาลาบยักษ์นะครับ นี่ครับ โอเคขอตัดแล้วไปหากันต่อนะครับ ยังขับรถมาเจออีกหนึ่งรังนะครับ นู่นครับน่าจะเพิ่งมาเกาะนะครับ ไม่เอานะครับ เพิ่งมาเกาะนะครับ อีกหนึ่งรังนะครับ เหมือนเพิ่งจะมาเกาะไม่นานนะครับ น้ำยังไม่มีนะครับดูหัวยังแบนๆดูอย่างนี้ดีกว่า นั่นนะครับ หัวมีนิดเดียวเองหัวน้ำ ปล่อยไว้ครับ นู่นรถไปจอดอยู่นู่นเดินย้อนกลับมา